สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับจากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟห้าสี่เก้านะครับคือเซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดในวันนี้เลยนะก็ผมก็ได้ทำการมาลงเล่น เล่นๆ มั้ง <laughs> ก็จะเล่นนะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับอ่าเซิร์ฟเวอร์ห้าสี่เก้านะครับเซิร์ฟนี้นะ ก็ผมจะมาแนะนำนะครับในวันแรกวันที่สองวันที่สามวันที่สี่ก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวพามาดูนะครับว่าวันแรกควรเล่นยังไงนะวันที่สองก็ควรเล่นยังไงนะครับทุกคนก็ก่อนที่ จะไปดูต่างอ่าอะไรต่างๆนานานะครับในนี้นะ ก็ขอแจกโค้ดที่ยังใช้ได้ก่อนละกันนะครับทุกคนก็มี opm Go นะอันนี้ก็ยังใช้ได้เรื่อยๆก็ใช้ไปแล้วแล้วก็ opm FIFA โอเคใช้ไปแล้วแล้วก็มี opm สองศูนย์ สองสามศูนย์แปดนะครับทุกคน อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดนะก็ซื้อในเกมเป็น Easy Gaming นะครับใครที่อยากเป็นเพื่อนก็ อย่าเพิ่งแอดมานะครับขอให้ทุกคนทักมาก่อนนะเอ้ยมันทักได้ปะ เฮ้ยเหมือนว่ามันทักไม่ได้นะ สมมุติว่าเราจะแอดคนนี้ เออมันทักมาไม่ได้นี่ว่า ลืมลืมถ้าใครเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเดี๋ยวผม stream วันนี้นะก็สามารถอ่ามาคอมเมนต์บอกใน stream ได้นะครับว่าเออให้ผมรับเพื่อนนะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ตรงนี้ให้ผมด้วยนะครับตัวจริงก็มีแค่ ไอไอดีดีเอไอไอดีนี้ไอดีเดียวนะครับทุกคนเออ ก็วันนี้ก็เลเวลยี่สิบหกนะครับทุกคนอย่างอย่างที่ผมพูดตลอดนะว่าวันแรกควรจะเวลยี่สิบเจ็ดนะครับทุกคนก็ผมน่าจะเวลยี่สิบเจ็ดนะวันนี้นะก็พลังอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เองนะ ก็ มาตรฐานนะทุกคนเออน่าจะมาตรฐานของ วันแรกนะอันดับก็ยังดูไม่ได้นะครับมันไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็อ่าผมเปิดไปสี่โลนะครับทุกคนโดยที่ไม่ใช้เพชรนะแล้วก็ อันนี้ก็รับหมดแล้วนะตรงนี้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  ไม่ค่อยมีอะไรมั้งอ่าสำหรับ วันแรกวันแรกมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะทุกคนแล้วก็อันนี้ผมยังไม่ได้เซเลยนะสำหรับ เอส อาร์ นะก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับคลิปที่ผมสุ่มนะครับตอน stream เมื่อเช้านะผมก็ทำการสุ่มนะครับ ไอ ดี เดียวเลยนะครับคือ ไอ ดี นี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวพาไปดูตอนสุ่มกันเลยนะครับตอน stream นะเผื่อใครที่ไม่ได้มาดู stream นะครับอ่าไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวยัดไม่ได้แล้ว <laughs> ยัดไม่ได้แล้วไม่มีหิน <laughs> ยัดไม่ได้แล้ว โอเค มา ตัวอะไรก็เล่นอ่ะมาเลยมาเลยช่างแม่ง มาทำคลิปมาทำคลิป ต่อมาต่อเมษาบวก ไป ถ้ามันไม่มาก็คือเกลือมากแล้วนะ โอเค ไม่เพียงแต่ฟังก์ชัน เฮ้ย โจซีโจซีแน่ เอ้ย ให้มันได้อย่างงี้สิโอ้ย จี เอ็ม easy ไม่มีคำว่าเกลืออีกแล้ว very good ว่าแล้วฟังก์ชันทางกายภาพกูจำได้เลยคำนี้ เพราะว่า อ่าเซิร์ฟไหนนะ ที่มันออกมาสองตัวติดอ่ะเออ เฮ้ย ให้มันได้อย่างงี้สิ จี เอ็ม ให้มันไม่มีเกลือบ้างไอ้น้อง เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน เออ ก็อยากให้ได้ตัวแบบตัวไหนก็ได้ที่ยกเว้นว่า ภูริอ่ะเออยกเว้นภูรินะ แต่ก็ได้ตัวที่ดีมานะ นั่นก็คือได้โจซีมานั่นเองนะทุกคน ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆนะ ดวงก็ยังไม่กุดนะครับ ได้โจซีมานะตอนนี้นะ เนี่ยก็เป็นโจซีแล้วก็มีบอลทองนะครับ ทุกคนมีหน้ากากหวาน มีจีนอสมี อาราซา อ่าน่านฟ้า เออน่านฟ้า แล้วก็มีมูเมงไรเดอร์นะ เออ มีมูเมงไรเดอร์ด้วยนะ อ่า แล้วก็ตัวประมาณนี้นะทุกคนปึ๊บ อ่า ตัวประมาณนี้ ตอนนี้ก็สองดาวสองดาวสองดาวนะ ส่วนสายพลังยังหนึ่งดาวนะครับทุกคน อ่า วันนี้ผมซื้อพลังงานนะครับ ถึงห้าร้อยนะครับทุกคนเนี่ย ซื้อได้อีกแค่สองเนี่ย ก็แต่ก็ไม่ซื้อนะห้าร้อยก็คือซื้อ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็สามร้อยแปดสิบนะครับ โกก็ซื้อหนึ่งครั้งนะครับทุกคน เพื่อให้มันขึ้นเลเวล อ่า ห้า เอ้ย ยี่สิบเจ็ดได้นะครับทุกคน อ่า ตรงนี้นะ ซื้อประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรหรอกสำหรับตรงนี้นะทุกคน นะ ทักษะนะก็อัพสองสองนะทุกคน แล้วก็เก็บสมุดนี้ไว้นะ พรุ่งนี้ก็อัพห้าตรงนี้นะ แล้วก็มาอัพตรงนี้นะทุกคน ไม่ได้เล่นเซิร์ฟใหม่นานอะ น่าจะ เจ็ดปะ ตรงนี้ไม่หกหกก็เจ็ดเจ็ดนี่แหละทุกคน ตรงนี้นะ แล้วก็ อาจจะปลดตรงนี้นะทุกคน อ่าห้าห้านะอีประมาณสามสามนี่แหละก็ปลดตรงนี้แล้วนะทุกคน เออ ประมาณนี้นะสำหรับตรงนี้นะ ก็รอ อ่าแต่ละวันไปเรื่อยๆแล้วกันเนี่ย มีคน แอดมาก็ขอรับไว้ก่อนละกัน ก็ พี วี พี ไม่ต้องไปดูก็ได้นะ เอ้ย ต้องดูดิ ก็ พี วี พี ก็กดสิบเกม นะครับทุกคนเนี่ย กดสิบตาเหมือนเดิมนะ สำหรับตรงนี้ พลังงานก็ยังไม่ได้รับเลย อุ้ย รับมันเกินนะ ขออนุญาตใช้พลังงานก่อนนะ สายต่อสู้อยู่ไหน สายต่อสู้ โอเค เดี๋ยวค่อยไปพูดนะถึงตรงนั้นนะ มาดูฮีโร่ X ปีศาจนะครับทุกคน ฮีโร่ X ปีศาจก็อยู่อันดับที่สิบเก้านะครับ ก็เวลยี่สิบหกนะ ตอนนี้ก็คือไม่ผ่านตรงนี้นะ เพราะว่า ตัวฮีโร่ไม่ไม่โหดนะครับทุกคน เออ มีแค่โจซีตัวเดียวอะ่ะ มันก็เลยไม่ผ่านนะสำหรับตรงนั้นนะ อ่า พามาดูตรงนี้นะ ตรงนี้ผมก็ฟาร์มครบเอ้ยยังไม่ครบตรงนี้นี่ว่า ตรงนี้ยังไม่ครบนะ ลืมลืมไปเลย แล้วก็ตรงนี้นะทุกคน แนะนำให้รีสองรอบนะเนี่ย รีสองรอบนะ เนี่ยรีสองรอบนะครับ อ่าหกสิบหกสิบแล้วก็ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบนะตรงนี้นะเนี่ย ผมจะรีสองรอบทุกรอบเลยนะครับทุกคนทุกครั้งนะ ของวันแรกนะ วันที่สองผมก็ ค่อยว่าในวันที่สองละกัน เออ มันมีอะไรอีกอ่ะ มีการดูโฆษณาใช่ปะการดูโฆษณาก็เอาพลังงานเหมือนเดิมนะครับทุกคน เอาพลังงานจนเวล ห้าสิบนี่แหละทุกคน ประมาณให้มันกิจกรรม ล่าดาบหมดอ่ะ ก็น่าจะไม่ต้องเอาก็ได้ หรือว่าใครจะเอาถึงเวลหกสิบก็ได้นะทุกคน แล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้นินจาตรงนี้ก็ควรซื้อนะทุกคนเนี่ย ควรซื้อนะห้าร้อยกว่าเพชรตรงนี้ซื้อนะครับ แนะนำนะ แล้วก็ quest ต้องเก็บให้ครบหมดทุก quest นะครับ ช่วงแรกๆนะ ส่วนมาดูที่กิลน่าจะที่สุดท้ายแล้วกิลก็แนะนำให้ขอเป็นเศษ เอส อาร์ นะครับทุกคน อย่าขอเป็นเศษ เอส อาร์ นะ เอส เอส อาร์ นะ ขอเป็นเศษ เอส อาร์ นะ แล้วก็จริงๆมันควรจะขอเป็น J Not แหละอันนี้ เออ น่าจะควรควรขอเป็น J Not แต่ผมขอเป็นวันทองนะ ส่วนตรงนี้ อุ๊ย รับได้ โอเค ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับทุกคน ควรตีให้ถึง ตรงนี้ อย่างต่ำนะทุกคน แล้วก็อันนี้คือที่ผมตีสองครั้ง เพราะว่า มันคนอื่นเขาตีไม่ตายนะครับ ผมก็เลยต้องมาตีช่วยนะ แล้วก็มาตีตรงนี้นะครับ ให้มันถึง อ่า จุดเขียวๆอ่ะ เดี๋ยว มันจะถึงไหมเนี่ย ไม่น่าจะถึงนะผมว่า บึ้ม ได้ damage เท่าไหร่ หนึ่งแสน เนี่ย ให้มันถึงจุดนี้อ่ะทุกคน ให้มันถึงจุดนี้นะ เออ เพื่อเอาของรางวัลนะ ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ อ่า อันเนี้ยกล่องสุ่มอ่ะ เออ กล่องสุ่มเอา เอ้ย สุ่มชุดอ่ะ เออ ตรงนี้นะ ก็แนะนำให้กดนะ ผมก็จะกดห้าสิบเพชรไปเลยนะทุกคน เพื่อจะให้มันได้กล่องสุ่มนะ เราก็กดข้ามไปเลย ปึ๊บ ถ้ามันตัวโหดๆแล้วควรตีให้มันได้ ได้แบบนั้นแหละทุกคน สำหรับ อ่า ตรงนี้นะ ได้แบบที่ผมบอกตะกี้เนี่ย ให้มันได้ตรงเนี้ย เออ ให้มันได้ตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็ให้มันได้ตรงนี้ รางวัลขั้นสูงอ่ะ จีนัทก็เหมือนกันนะทุกคน ให้มันได้รางวัลขั้นสูงนะเนี่ย เออ เราจะได้ตัวแดงด้วยนะตรงนี้ แต่ว่ามัน ยังน่าจะไม่ น่าจะยังสู้ไม่ได้นะ เพราะว่า ตัวยังไม่โหดนะครับเออสำหรับตรงนั้นนะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็ดีไปนะก็แนะนำให้ไม่ย้ายกิวนะครับทุกคน วันที่สองสามารถย้ายได้นะแต่วันที่สามไปไม่ควรจะย้ายแล้วนะครับทุกคนเออเดี๋ยวไม่ได้ของนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเออสำหรับวันแรกก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเออมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะสำหรับวันแรกนะมันยังไม่ได้ปลดไม่ได้เปิดไม่ได้อะไรนะทุกคนมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรสำหรับวันแรก แล้วก็ อ่ามันไม่มีตั๋วดำนะมันไม่มีตั๋วดำแล้วอ่าผมก็เลยมาลงเล่นๆนะเพราะว่า สนุกนะตอนที่มันไม่มีตั๋วดำเพชรก็เผาเผาเผาผ่านไปนะ <laughs> เผาผ่านไปนะเพราะว่าอ่าเรามันไม่กังวลแล้วไงไม่กังวลเรื่องตั๋วดำจะจะให้มาซื้อแล้วไงเออเราก็ใช้เพชรในการดันพลังได้เต็มที่นะทุกคนแล้วก็ ไม่ควรจะใช้เพชรในการเปิดตรงนี้นะทุกคนเปิดโลอีกโลนึงก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าเปิดสองโลอ่ะด้วยการใช้เพชรไม่แนะนำเลยนะครับทุกคนตัวถึงจะตัวดีแค่ไหนก็ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่าพรุ่งนี้ เพชรจะโดนเผาเยอะนะครับทุกคนเพราะว่าจะได้ใช้เพชรเยอะนะทั้ง อ่าอะไรนะที่มันสามร้อยหกสิบเพชรอ่ะอันนั้นก็ไปแล้ว หนึ่งพัน แล้วก็ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรนั่นก็ไปแล้วนะทุกคนก็เลยอยากแนะนำให้ดองเพชรไว้นะเออไม่ไม่สุ่มไม่ใช้เพชรในการสุ่มตั๋วแดงดีกว่านะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ถ้าใครลงเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคนก็ใครที่ลงเข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ one day นะเอ้ย day แรกนะ day one นะครับ one day อะไรล่ะ day one นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาต่อที่ day two นะครับก็คือวันที่สองนะครับทุกคนไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย